เออสวัสดีครับเออนี่ก็มาอยู่หากินแบบบ้านๆกับมาหาหยดปรองกันนี่ ที่สวี ครับนี่ มาหาหยดปรองกันครับ
ฮ่า
หาอยู่หากินกันเนี่ย
คนที่ว่าชอบกินนะที่หาไปกินไปชอบแล้วก็ตี ทำไมกับเราเราวิ่งยอดมันเล็กมั่งกันเลยมั่งอุ้ย
นี่หาอยู่หากินแบบบ้านๆกับหมาหยดปรองกินกันนี่ผู้นำ
มายอดลองดิเราวิ่งยอดลองมาย้อนวะ
เจ้าของพื้นที่
นี่ครับลองเก็บในน้ำนะ
เจ้าของพื้นที่ครับนี่
ก็ถ้ามึงป้ามามึงไม่ได้กิน
เอาเอา ทักทายนะทักทายนะครับ
ฮัลโหลยูบอยยูแคม
คุณเล็กคุณเล็ก เออ เอาลง YouTube นะครับเนี่ยลง YouTube ครับ คลิปวิดีโอนี้ยังลง YouTube เลย
ยูแคมยูวียูโก
เอาลงจริงนะไม่ตัดนะลงเสียงสดนะครับ
ยูวียูโก
นี่นี่นี่มาหากันครับนี่สองคนพี่น้องเขาอืมแต่นั่นมาสองตัวคนสองคน
มาตรงคนนะแป๊บครับ
มาสองมาสาม
เอาเอาคุณเล็กคุณคุณเล็ก
มาสามคนคนสองตัวน่ะ
อธิบายแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ
จากบ้านบายบาย
บายบาย
สไตล์ลูกถุง
อืมห้ากิน
สายบ้านนา
ยศร่องครับเนี่ยเนี่ยครับ
กินแล้วต้องปล้องครับกินแล้วต้องปล้องต้องปล้องกินแล้วปล้อง
นี่นี่ เอาเอาโอเค ฟานเลย มากัน นี่ครับ ได้ข้าวว่ามีเคด้วยครับแต่ว่าไม่เจอที่
เฮียก็ไม่
เฮียก็มีครับอุ้ยไม่ใช่ครับอย่าพูดย้ำครับไม่ใช่เฮียเขาเรียกว่าตัวเงินตัวทองครับ
เฮียนั่นแหละ
อืม
ตัวเงินตัวทองอะไรเฮียนั่นแหละ
แล้วอย่ากัดฉันเลยแม่
อืม อืม นี่ เจ้าของพื้นที่กับป้าชม วิถีชีวิตบ้าน
ในยอดผงยอดก็ก็ผงกุด
ๆแบบชาวใต้ครับ
หนูก็ยอดวิวปุ้งตั้มอันไหนนะ
อืม
นี่เราเก็บตามล่างที่เขาข้างไปแล้ว
นี่นะครับสำเนียงบ้านๆ อย่าไปด่าม้ามันครับ
เก็บยอดปล้อง
อืม นี่
อะไร ใช่
นี่ครับเก็บหยดปลองกันนี่ที่เขาเรียกคลองน้ำกล้อยครับน้ำขึ้นน้ำลงตึง อยู่ ไกล
เฮ้ยไม่ดูรับอ่ะนะ
แม่น้ำสวี
อ๋อโอ้ย
จากครับ นี่ต้นจ้าเดี๋ยวพาไปดูต้นจ้าครับที่เขาเอาใบทำขนม เอ่อเขาเรียกนมจ้า หรือภาษากลางว่าขนมจากเออ
ก็กินเจ้าจ้าปะ
แล้ว
ไม่ใช่เรื่องจากบ้า
แล้วก็นี่ครับลูกมันนี่นี่โอ้โอ้เดี๋ยวกัน ตกแล้ว นี่ครับลูกจ้าครับเนี้ยขึ้นนอกเลยเนี้ยเดี๋ยวก็จะเอาไปปลูก ครับเนี้ยไปจ้า
ยอดจ้า
อ่า คุณเล็กนี่ก็เรียกอ่าจ้าพันธุ์อะไรคุณเล็ก
อันนี้พันพันธรรมดาไม่มีพันเลย
จ้าถังแดงใช่ไหมครับ
อืม
โอ้ จ้านี่นั้นตอนตอนที่ควันนั่นก็เรียกตอนแรกครับนั่นครับ
ต้นปอน้ำ
อ่าตอนป่อน้ำครับอ๋อตอนป่อน้ำแล้วนี่มีชาวเกษตรกรเขากับลูกปาล์มปลูกปาล์มได้ครับไม่ไม่ไม่ปัญหา
เกือบได้ปลุกเลยทางทางจ้าอีกเดียว
อืม
ไป
โอ้โอเคบ่เอ็ดได้พันลูกจ้าเลยนี่ปลูกขึ้นไหมครับนี่
คืนคืน
ปลูกที่ไม่ใช่น้ำแก้มก็ขึ้นใช่ไหม
คืน
ออกก็น่าจะโตมาจิตตามจิตยาน่าจะลงมา
อ่าผ่านผ่าน อืม
คิดยาก
โอเคเลยครับ
มาก
อืม
ไม่รู้มาแมวเลย
วิถีชีวิตบ้านบ้าน
เนี่ยยอดเนี่ย
มาหายศตรงกัน
หนูเครื่องก็รู้หนูค่ะ
เอ้เนี่ย
เครื่องก็รู้มันมีมดภาพยนตร์
อืม
อืม
นิ่งตึ๊ใช่ ไม่เขย่าเด้อ อ่ะ ที่ที่นั่นด้วย แล้ว
อืมบ้านบ้าน เดี๋ยวสักคลิปก่อน เนี่ยครับพาลูกชายไปสมัครงานแล้วครับก็ได้กลับมาแวะอำเภอสวีเข้าม่วง
อ่า สักมักงานพอมามี
เสร็จแล้วก็ มาแวะที่สวี พอก็ล่ามกันแล้วครับเดี๋ยวคอยไปชมกันตอนนี้วางที่ว่า นี่มาพักกันก่อนมันยังแดดยังร้อน
โอ้ตอนนี้เคลอะโคลนตึงใบหูแล้ว
ครับอืม
เคลอะโคลนตึงใบหูแล้ว
โอเคโอเคติดตามกันไปยาวๆครับ ได้แล้วยอด
ใช่ไม่ได้แล้วโคลนติดตึงใบหูแล้วนี่
อ่อนๆก็มัน อืมยอดอ่อนๆมัน
โคลนพุด
กินต้ม แกงส้มก็ได้
ได้ ได้บักแวนสองหัว
ได้ปักแหวนครับนี่ปักแหวนโอ้ไม่ปอกกินเลยครับเนี้ย
บักแวนสองหัว
อืม นี่มา
โดน
มาเยี่ยมน้องมันก็เลยเขาพามาเก็บยอดปลองทะเลครับนี่ยอดปลองทะเลนี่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 
อันนี้เขาเรียกว่าหลงพลู
เออหรือว่าภาษาบ้าน
ถ้าบ้าน บ้านถ้าบ้านเอเล็กคน
ป้อมมาภาษาใต้เขาเรียกว่าในพรุในพรุ
ถ้าบ้านเอเล็กคนเรียกพลู
ในพรุเออใครรู้จักเอกเล็กคนก็นี้แหละครับ ก็เรียกป่าพรุป่าพรุ อืม ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ได้ถามได้ครับ นี่ปาล์มก็ดกนี่ป่าพรุนี่อืม อืม เอาจากข้องพื้นที่อธิบายมั้งที่ครับนี่เขาเรียกป่าอะไรนี่เขาเรียกในพรุใช่ไหมครับ
ไอ้นี่ป่าในพลุไอ้นี้ที่ป่าพลุ
ป่าในพรุ เออป่าพรุคลองคลองเขาเรียกคลองอะไรครับนี่คลอง
คลองข้าง
คลองข้างเออ
ปลายปลายคลองข้าง
ปลายคลองข้างน้ำคือน้ำลองตึงกับเนี้ย
น้ำซ่องน้ำซ่องน้ำ
คลองน้ำกับมีกุ้งมีห้อยปูปลาพร้อมในนี้
แล้วก็ปืนเต้ไม่มีอะไรก้อนลูก
อ่าอย่าพูดแบบนั้นเลย
อ้าว
เดี๋ยวถ้า
มันอ่ะ
เดี๋ยวถ้าปุ้ยปุ้ยเข้าไปจมเนี่ยมันจะเดือดร้อนกันหลายคนทีนี้ไม่ใช่เมียหลายคนนะ
อืมแล้วแล้วแล้วตุ้มมั้งอะยังอะมีอะไรก่อนนั้น
ไม่เมียเดียว
อืมเก๊กเก๊กอะ
นะ
เก๊กมีกี่คน
มามีไหม
ปอดเทนเห็น
แค่ไม่มีเพ่
ปอดเทนเห็นกล่าวขึ้นเมื่อไม่ได้นอน
เราใจคนโตจะติดตามละ
เนาะ
อืม เอาโอเคครับ
จะสนา
อืม ยาวๆครับมากินแบบบ้านๆเราก็ นี่แหละวิถีชีวิตของชาวใต้ ที่ว่าเรามาทำมากินกัน
ก็ใครก้อนมาเด็ด
วางงานก็ไอ้นี้ไอ้นี้เขาเรียกเอ่อว่ายลิงครับนี่ว่ายลิงนี่นี่นี่ว่ายลิงว่ายลิง
ร้อนคอยหมดเท้าก็จังไม่เล่นี่
ว่ายลิง นี่ว่ายลิง